สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ น้องไม้แก้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับ เอฟ ซี เนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต้องมาตามไปฝาก เอฟ ซี แบบด่วนล่ะครับน้องไม้แก้วฝันดีที่บ่ครับ
ค่ะ
ครับฝันแนวไหนครับน้องไม้แก้ว
ตอนแรกหนูไปทำบุญค่ะ
ครับผม
อยู่วัดหลวงปู่สวงค่ะ
ครับผม
กับแม่ค่ะ
ครับ
แล้วที่นี่พ่อตกดึกหนูก็นอนค่ะ
ครับ
แล้วหนูก็ฝันเห็นหลวงปู่สวงค่ะ
ครับ
แล้วที่นี่เพิ่นก็ถือขนมกับผลไม้มาให้หนูค่ะ
ครับอู้สาธุสาธุเนาะไปทำบุญตโดนหรือบ่ครับนี่นานยัง
แล้ว กะมื้อวานค่ะ
โอ้เมื่อวานนี่ครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วที่นี่เพิ่นก็บอกเลขหนูค่ะ
ครับเพิ่นเว้าออกมาเลยบ่ครับนี่
ค่ะเพิ่นเว้าออกมาเลย
อืมครับผม
เพิ่นเว้าออกมาบอกหนูเลยค่ะ
ครับเป็นเลขสองตัวหรือสามตัวครับ
ทั้งสามทั้งสองตัวเลยค่ะ
อืมครับผมทั้งสามตัวทั้งสองตัวเนาะ
ค่ะ
เพิ่นใส่ชุดขาวมาบ่ครับ
บ่แม่นค่ะ เพิ่นใส่ชุดของพระมาค่ะ
ใส่ชุดของพระ
ค่ะ
ใส่ชุดแบบไหนล่ะครับ
ใส่ชุดเป็นสีเหลืองๆค่ะ
เอาผ้าคลุมสีเหลืองเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมเนื่องเทื่อหลวงปู่สวงเพิ่นก็ใส่ชุดขาวครับแต่มาเที่ยวนี่เพิ่นใส่ชุดสีเหลืองเนาะ
ค่ะ
ผ้าคลุมสีเหลืองครับ เอฟ ซี จังได๋อีกครับ
แล้วที่นี่พ่อเพิ่นบอกเลขค่ะ แล้วเพิ่นก็หายตัวไปเลยค่ะ
เพิ่นบอกเลขก็หายตัวไปเลย
ค่ะ
เลขตัวไหนครับ
เลขเจ็ดสองศูนย์ค่ะกับเจ็ดสามค่ะ
เจ็ดสองศูนย์กับเจ็ดสาม
ค่ะ
ครับผมเจ็ดสองศูนย์กับเจ็ดสามเด้อครับ เอฟ ซี เนาะเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับน้องไม้แก้วครับก็มีเขามีรุดบางธรรมดาธรรมชาติเนาะครับ เอฟ ซี ให้รวยยกช่องก็หลายงวดครับวันที่หนึ่งมิถุนายนขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับเนาะจังไดอีกครับเพิ่นมาแนวใดอีกครับบัดนี้
แล้วที่นี่เพิ่นก็หายตัวไปเลยค่ะ
หายตัวไปเลย
ค่ะ
อืมครับผม
แต่ว่าขนมกับผลไม้ยังบ่ก็ยังอยู่ค่ะ
โอ้เพิ่นเอาขนมกับผลไม้มาให้นำเนาะ
ค่ะ แต่ว่าผลไม้กับขนมยังอยู่อยู่
อืม ครับผมนี่ล่ะนี่ล่ะครับไปทำบุญเพิ่นมักสิตามมาหามาให้โชคเด็กน้อยมีเส้นล่ะครับ เอฟ ซี จังได๋อีกครับบัดนี้
ก็มีแค่นี้แหละค่ะ
มีแค่นี้อืมครับฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อนแล้วบ่ครับ
ค่ะ ก็ยังเลยค่ะ
ยังครับผีแม่ลูกอ่อนบ่ทันมาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเอาเดี๋ยวให้ทีมงานจดตัวเลขของน้องไม้แก้วสามตัวสองตัวไว้ให้แคปหน้าจอเนาะครับ ครับผมผีแม่ลูกอ่อนก็บ่มาผีแม่ชีเห็นบ่ครับ
ก็ยังบ่เห็นคือกันค่ะ
ยังบ่เห็นเลยยังบ่มาบอกเลขเลย
ค่ะ
เอาครับใกล้สิเลขออกแล้วครับ เอฟ ซี เดี๋ยวทีมงานสิมาติดตามตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเนาะครับขอบคุณครับน้องไม้แก้วขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องไม้แก้วขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมทีมงานก็จดตัวเลขเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวให้เบิ่งตัวเลขก่อนเนาะครับเนาะเลขสามตัวเอาไปตัดเลนเนาะครับน้องไม้แก้ว
ค่ะ
ครับเห็นชัดเจนเลยบ่ครับเพิ่นบอกเลยบ่ครับนี่
เพิ่นบอกเลยค่ะ
เว้าออกมาเลย
ค่ะ
ครับผมนี่เลยครับนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่งน้องไม้แก้วครับเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์เนาะครับเนาะแล้วก็เจ็ดสามเนาะครับน้องไม้แก้ว
ค่ะ
หูยินชัดเจนครับ เอฟ ซี เจ็ดสองศูนย์นี่ก็ตัดเลนครับเจ็ดสองสองเจ็ดหรือว่าสองศูนย์ศูนย์สองครับสามเจ็ดเจ็ดสามเนาะครับเนาะตรงๆก็คือเจ็ดสองศูนย์แล้วก็เจ็ดสามครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องไม้แก้วครับขอบคุณครับน้องไม้แก้วขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมเนาะมื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อยให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือกการงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ